วันนี้จัดให้ตัวท็อปกระบะแคปงวด ห้าพันสี่ร้อย ตลอดสัญญานะ คันนี้จัดมาให้เป็นเชฟโรเล็ตโคโร สองจุดห้า LTZ Z เจ็ดสิบเอ็ด ปี สิบเจ็ด นะค่างวด ห้าพันสี่ร้อย ราคาสดนะคะ สามแสนสามหมื่น ลูกค้าสีแดงมาดูตัวรถเลย ให้เซ็นเซอร์หน้ามานะคะ สี่ จุดด้านหลังก็มีอีก สี่ จุดนะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซล ไปปิดห้องเครื่องเฉยเลย กระจังหน้าโครเมียม แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกมา หนึ่ง ชุด แม็กอลอยนะคะ แม็กขอบ สิบแปด นะจ๊ะ ทรงยางใหญ่แบบนี้เลย ปรับข้างมีไฟเลี้ยวเป็นโครเมียม แล้วก็บันไดข้างเนาะ ตัวสูงแล้วก็มีกันชนด้านข้างมาให้นะคะ ประตูปรับไฟฟ้ากุญแจรีโมท เลขไมล์ หกหมื่นหนึ่งพัน กิโล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีหน้าจอให้ด้วยนะจ๊ะ ปรับแอร์ก็จะเป็นดิจิตอลเนาะ กล้องไม่โฟกัส <laughs> เกียร์เป็นเกียร์หก speed นะคะคันนี้กระบะแคบยกสูง ลูกค้าจ๋าเบาะผ้ารอบคัน นี่ body เดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลย อ่ะ liner ก็ตรงรุ่นนะคะ คันนี้ไฟท้ายไม่มีชำรุดไม่มีแตกเลย แบบ body มาเดิมๆ มีกล้องมองหลังด้วยนะ นี่ liner ตรงรุ่น เชื้อเพลิงตัวนี้จะเป็นดีเซลนะคะ วี เจ็ด เนาะ แผ่นเพจนะคะ อยู่ครบนะ ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมาย body ก็คือเดิมๆทุกจุดนะคะ เม็ดอาร์คคมชัดทั้งสองฝั่งนะ อ่ะ คันนี้คู่มืออยู่บล็อกแม่แรงก็มีให้ครบเรียบร้อยแล้วใครสนใจเนาะคันนี้งวด ห้าพันสี่ร้อย ตลอดสัญญาได้กระบะยกสูงนะคะ ไปขับเนาะลิไลน์เบอร์โทรปักหมุดใต้คลิปต่างจังหวัดทำสีให้ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านจ้า